โอ้เพิ่งเลิกงานจ้ะ ยุ่ง โอ้ย วันนี้โดมสาวน้อย คึกคัก ลูกสาวก็เดินทาง นี่ร้านอาหารไทยเห็นไหมคะ ร้านอาหารไทยใกล้ๆที่ร้านพี่ทำพี่รันทำงาน คึกคักจ้า โอ้ แป๊บหนึ่ง โดมสาวน้อยวันนี้คึกคัก ถ่ายแบบกันเจ้าเจ้าละวัน อุ๋งอิงมีช่างแต่งหน้ามาตั้งสามคนแน่ โอ้โห สุดยอดมาก ปังมากลูกสาว ชุดแต่ละชุดสวยงามมาก เลิศสแมนแตนจ้า อืม ขอบอก อืม ชุดของแม่เฟิร์น ที่ตัดให้ลูกสาวเรือนแสน ลูกสาวก็ถ่ายรูปเห็นไหมคะ เออ หน้าปกโปรไฟล์น่ะ สวยมาก เหมือนตุ๊กตา แต่ละชุดแต่ละชุดสีแดง สีม่วง โอ้ย อลังการงานสร้าง อย่าอิจฉา อย่าอิจฉา อย่าอิจฉานะจ๊ะ <laughs> คน เอ่อ คนจะดัง ฉุดก็ไม่อยู่ หืม ดังมา ดังมาตั้งแต่สี่ปีแล้วล่ะจ้ะ อืม ดังมาสี่ปีแล้วนะคะ อืม แล้วก็ดังตลอดกาล ดังตลอดไปด้วยจ้า อลังการงานสร้าง อืม สุดยอดมาก นี่ ปังสวยมาก ชุดแต่ละชุดของลูกสาว เห็นบอกชุดที่ ชุดที่สามก็คนลุก ก็ชุดนั่นแหละ ชุดแม่เฟิร์มนั่นแหละ เรือนแสน แต่สีแดงก็สวยนะ อืม สีม่วงก็สวย อืม สีฟ้าก็สวย น้ำเงินก็สวย มีตั้งห้าชุดแน่ แต่ชุดที่เลิศที่สุดก็คือชุดที่แม่เฟิร์ม แม่เฟิร์มให้ ให้ตอนวันเกิดนะ วันเกิดอุ๋งอิ๋งอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะแม่รันว่า อืม ตอนนี้เงียบ อืม ไม่มีแขก ร้านอาหารก็เงียบ นี่เห็นไหม ร้านอาหารคนก็เงียบเงียบเห็นไหม ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ อืม เห็นไหม ไม่มีคนเลย เงียบอะ เศรษฐกิจมันแย่ไง <sighs> ตอนนี้เศรษฐกิจแย่ อะไรๆมันก็แย่ อืม ที่เมืองไทยก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะจ๊ะ แม่รันก็ไม่รู้อะว่า อ่า อุ้ย แต่ว่า เอ่อ เมื่อวานน้องโจเขาไลฟ์สด เออ น้องโจไลฟ์สด ทำไมคนไม่เยอะอะ ช่องใหญ่อะ ช่องใหญ่ไลฟ์สดอะ มีคนดูอยู่ สองพัน สองพันกว่า ประมาณนี้แหละ แม่รันว่านะ สองพัน สองพันกว่า ดูแท็กซี่จอดกันเพียบเลยเห็นไหม เรียงแถวกันเป็นระนาวเลย เออ เห็นไหมล่ะ เนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะ มันเงียบ ดูร้านอาหารเห็นไหม ของกินไม่มีคนเลยไหมล่ะ เนี่ย ไม่มีคนเลยมีอยู่คนเดียว โอ้ยตาย เออ ดูแท็กซี่เนี่ยไหมแท็กซี่ เนี่ยแท็กซี่แท็กซี่บาโชอ่าที่จอดแท็กซี่แท็กซี่คนก็จะมาขึ้นกันตรงนี้ แต่ไม่มีคนนี่ ถึงบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเศรษฐกิจตอนนี้แย่นะ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก อืม แต่เขาก็อยู่เขาได้ อืม เขาก็ลด ลดโบนัส ลดเงินเดือนลง อืม ก็อยู่ได้ อืม แต่เมืองไทยตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะ แย่มากด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนมีเงินนะ แม่พี่รันอยากให้เก็บออมนะ เก็บออมไว้ อย่าฟุ้มเฟ้อ เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็น อืม ต่อไปเมืองไทยจะอยู่ลำบาก นี่ของกินเพียบเลย เห็นไหมคะ อืมชอบมากเลยพี่รัน เนี่ยก็จะมานั่งกินน่ะ เนี่ยอาหารญี่ปุ่น นี่ ก็อร่อยดี แต่ไม่รู้มีแขกหรือเปล่า เห็นไหม ไม่มีแขกเลยอ่ะ อืม แขกไม่มี แต่ก็มีอยู่นะ อืมก็มีอยู่ไม่ไม่กี่คน อืม สุดยอด เออ น้องโจเขาไลฟ์สด น้องออฟ เออ น้องออฟ สุดหล่อ หุ่นเดย์หุ่นดีเสียงดี ก็เปิดช่องให้น้องออฟเนี่ย ออฟสุรพล Official ออฟสุรพล Official สาวเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง Official แม่รันก็กดติดตามแล้วนะสามสามช่อง เออสามสามอันนี้กดติดตามเรียบร้อยแล้ว ของน้องออฟนะจ๊ะ อืม แล้วก็ เอฟ ซี ก็ เออ ให้ขวัญถุงเป็นกำลังใจ ขวัญถุงเป็นกำลังใจให้น้องออฟอ๋ออันนี้ อันนี้ปาจิงโกะ อืม อันนี้ปาจิงโกะ <laughs> ร้านปาจิงโกะนะคะ อันนี้ร้านปาจิงโกะ อืม โปรไฟล์โอชะ อืม เออ ร้านโอชะ ร้านปาจิงโกะ อืม อืม สุดยอด ผู้ติดตามตอนนี้ผู้ติดตาม เออ วันเดียวผู้ติดตามห้าพัน <laughs> กดเข้าไปทีหนึ่งผู้ติดตามห้าพันละ อืม น้องออฟ แต่น้องออฟเขาก็มีหกหมื่นนะ น้องออฟ เออ ช่องของน้องออฟ สุออฟ สุรพล สาวน้อยเพชรบ้านแพง Official เนี่ย เออ ช่องของเขาอะ เฟซบุ๊กของเขา ช่องของเขา ช่อง YouTube ของเขา มีผู้ติดตามหกหมื่นนะ อืม หกหมื่นกว่า เอฟ ซี ของน้องออฟอ่ะก็เอาไปได้ เอฟ ซี ออฟน้องออฟก็มา มายกขโยงกันมามาติดตามช่อง ออฟสุรพลสาวน้อยเพชรบ้านแพง Official เออนั่นน่ะ นะ แล้วก็แม่แม่ฮักพ่อฮักก็โอนมาลัย เออ โอนมาลัยให้น้องออฟ เออวันเปิดวงวันที่สิบเก้า ยี่สิบ เปิดวงสาวน้อย อืม เปิดวงสาวน้อยอ่ะ น้องออฟก็ได้ รู้สึกจะจะหลายหมื่นอยู่นะ อุ้ยทำไมมาหาเงินง่ายอย่างนี้เนาะ <laughs> ไอเรานะจะหาเงิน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 พันเงินพันเงินหมื่นยากชิบเงินพันเงินร้อยหายากจะตาย แต่ของเขาขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่ง เงินเพียบ เออนี่แหละแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้อืม ฝากเป็น แล้วก็ลูกสาวอลังการงานสร้างลูกสาวชุดอะชุดโอ้โหเรือนแสนจ้าแต่ละชุดแต่ละชุดเลิศจ้าเลิศจ้าเลิศสแมนแตนจ้า <laughs> ฝากดูคลิปด้วยนะคะ พี่รันไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็ฝากดูคลิปด้วยเพื่อช่องเปิดการมองเห็นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านจ้าอืม กำลังจะกลับบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เออยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้รักลูกสาวเหมือนเดิมจ้าให้กำลังใจองอิงเหมือนเดิมชุดลูกสาวสวยสวยแต่ละชุดแต่ละชุด อืม เลิศจ้า บอกได้คำเดียวว่าเลิศจ้าเลิศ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 จ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายจ้าฝากดูคลิปด้วย